อันนี้เป็นเค้กส้มที่แม่น้ำเอามาให้ไปนะก็คืออยู่ตรงข้ามบ้านเรานะจุนเนาะ มาชิมมาชิมเราต้องพูดตามจริงนะ
หน้าบ้านเราอะ
นี่ เดี๋ยวเราจะลองชิม อะไรก่อน หนูต้องกินทั้งอันนั้นเลย ห้ามเอาออก เป็นไง เป็นไง อร่อย ปกติหนูไม่กินเป็นครีมนี่
ไม่ชิมอร่อย
จริงดิ ปกติหนูไม่กินนี่ ใช่ไหม อ่ะปกติจุนอ่ะจะไม่กินครีมของเค้กส้มจะกินแต่ขนมปังอ่ะ อันนี้คือครีมอร่อยใช่ไหม ปั๊บเดี๋ยวแม่ชิมบ้างอ๋อคนละแบบกันเหรอ
คนละแบบกัน
เอาแม่ชิม เฮ้ยแม่น้ำทำอร่อยนะเนี่ย เฮ้ยจุนแม่น้ำทำอร่อยอ่ะ
กินเค้ก กินเค้ก น่ะ
<laughs> ตอบก่อนว่าอร่อยไหม ถูกใจไหมน่าน่าเอออร่อยจริงแม่น้ำทำอุ้ยทำครั้งแรกทำไมทำอร่อยจังเลย
แม่เดี๋ยว
เอาแม่กินก่อน
เอาครีม
เนื้อเค้กเป็นเนื้อเค้กละเอียดแบบแน่นๆ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรแต่ว่า อร่อยอุ้ยถ้าแช่เย็นน่าจะอร่อยมากๆเลยจุน
ต้องเอาไปแช่เย็นดิ
ไม่ถึงแช่เย็นหรอก แช่อยู่ในท้องแม่นี่แหละ
หนูจะกิน
อร่อยมากเลยค่ะแม่น้ำ
แม่กินแต่แป้ง แม่กินแต่ครีม
เอา